ทางบริษัท Thonburi Honda Cars จำกัด เปิดบริการมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 24 แล้ว ทางบริษัทของเรามีบริการครบทั้ง 3 ด้านนะครับ ทั้งงานขายบริการและอะไหล่รวมถึงการซ่อมตัวสีและตัวถัง โดยเรา บริการลูกค้าด้วยความเป็นกันเอง ดูแลเอาใจใส่ลูกค้า แล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าเพื่อมาปรับปรุงบริการของเรา ก็ขอเชิญทุกท่านมาใช้บริการ กับบริษัท Thonburi Honda Cars จำกัด เพราะจากที่ผ่านมานะครับ การใช้ไฟของทางบริษัท Thonburi Honda Cars จำกัด เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น นะครับ ก็เลยมีการศึกษาเกี่ยวเรื่องการทำ solar rooftop เพื่อลดต้นทุนการ ค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ที่เราเลือกบริษัทปิโตรพลัสเอเนจีนะครับ ก็เพราะว่า เราเชื่อมั่นในฝีมือการทำงาน แล้วก็การดูแลเอาใจใส่ ของทางบริษัท แล้วก็มั่นใจในเรื่องของบริการหลังการขาย แล้วก็ขอขอบคุณทางผู้บริหารของทางบริษัทปิโตรพลัสนะครับ ที่ให้คำแนะนำที่ดีกับเรื่องของการทำงานการใช้งานระบบ solar rooftop ครับผมหลังจากที่เราได้ติดตั้ง solar rooftop จากทางบริษัทปิโตรพลัสแล้ว เราก็ทำให้เราหันมาให้ความสนใจกับการใช้พลังงานในบริษัทมากขึ้นทำให้เรามองเห็นหนทางในการที่จะ ประหยัดพลังงานไฟฟ้าในมิติอื่นๆ เพิ่มขึ้น มันทำให้เรา สามารถใช้พลังงานจาก solar rooftop ได้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ ขอฝากในเรื่องของการใช้ ระบบพลังงานไฟฟ้าจาก solar rooftop ไปกับผู้ที่สนใจนะครับ ผมว่ามันเป็นระบบที่ดีแล้วก็ช่วยให้เราลดการใช้พลังงาน ลงไปได้เยอะพอสมควรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการลดการปล่อย ค่า CO2 มันเป็นประโยชน์กับโลกเราแล้วก็สังคมรอบๆตัวเราด้วย ลูกหลานของเรา แล้วก็โดยเฉพาะถ้าติดตั้งกับบริษัทปิโตรพลัสแล้วเนี่ย ไม่น่าห่วงอะไรเลยครับ เพราะว่าเขาให้บริการได้ดีและให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยครับผม